ไปเดินนำหน้าไปเลย
กิน ไม่กิน ไม่กิน กิน โอ้ยแพ้ระวังขี้แพ้ด้วย ทำไมอะขี้เต็มเลย ทำไมมันขี้วะเนี่ย อะไร ขี้ด้วย ไอ้ตั้มเห็น อะไร ตั้มเห็นขี้มันด้วย ไอ้ตั้ม ขนมเลย
ไปนั่งเก้าอี้ตัวนั้น วิวสวย ไปเดินเลยลูกแพะมันไม่นั่นหรอก แพะ
อะไรไอ้ตึกฟังไหมไม่
<laughs> นึกว่าจะกล้า มีแนวกลัวด้วยดีหว่า เดี๋ยวเขาหิวแล้ว รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะ เรามันชนนะบิ๋ม มันใจดีลูก
รถ รถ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  รถ เฮ้ยทำไม ตามมาตามแล้วอย่ามาแต่ว่าเห็นได้ซะอีกแต่ความเปียกจมูกว่ะ แต่ว่าเห็นได้ซะอีกเห็นได้ไม่เปียกจมูก
ไปแล้วไปแล้ว
โดนจับอีกแฮนดัม รถ ไปอยากเล่นมอเตอร์ไซค์อ่ะ
วิวสวยมากเลยอ่ะ
เราไปเล่นปิงปองกันไหม เล่นปิงปองไหม งั้นเล่นอีกก็ได้ อุ้ย เป็ดก็มา
ไม่ใช่
เป็ดกำลังกิน
มันเต่า
เต่า
มันมีรูด้วยรูอะไรอะรูนกเหรอ ตรงนี้แฉะอยู่เนี่ย
เรากำลังชาอยู่
นี่แหละครับเบื้องหน้าผมก็จะเป็นเหมือนลานกิจกรรมเล็กๆนะของบรรดา น้องๆหนูๆนะครับหรือเด็กๆลูกๆหลานเรานี่นะฮะแล้วผู้ใหญ่สามารถซื้ออาหารเข้ามานั่งทานได้หรือเอาอาหารจากด้านนอก เข้ามาทานได้แต่เป็นในทางที่ดีนะครับผมว่าอุดหนุนทางคาเฟ่ดีกว่านะครับผมเพราะเขาเปิดให้เราเข้ามาฟรีเนาะยังไงก็ช่วยอุดหนุนนะครับผมเพื่อให้เขาเหมือนว่า สมทบในค่าใช้จ่ายนะเผื่อเขาจะได้จัดลานหรือจัดเครื่องเล่นหรือจัดสถานที่ที่สวยๆงามๆนี้ให้เราได้เข้ามาเที่ยวชมกันได้และเป็นมุมพักผ่อนของเราได้อีก นะครับผม นะครับ เข้ามาผมก็จัดกาแฟนะคนละแก้วนะครับผมแล้วก็พวกขนมปังนะฮะ นะครับผมไปลานกิจกรรมนกเล่นว่าวเล่นอะไรปะชมบรรยากาศกันดีกว่า
ไหนเขาเข้าไปถ่ายรูปตรงเนี้ย
นะครับผมนี่กรงน้องนี่ก็เป็นกรงของสิงโตนะนี่ด้านหน้าผมนะฮะ คนก็มามุงดูกันนะครับผมปะเดี๋ยวเราไปเดินชมบรรยากาศดีกว่านะผมไปไม่บรรยายเยอะเนาะ
ตูไม่เล่นอะไรเลยเหรอ ขี่มงขี่ม้าขี่อะไร เล่นรถเอดีวงดีวีอะลูก
ไหนอ่ะ
อืม เอาวะล่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับการจองโต๊ะอาหาร
สอน ฝนตกก็หนีกันหมดเลย
ในจะเสียอีกอันตรายให้ท่านเราดูดังนี้นะครับในส่วนของโซน A ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจที่จะย้ายโต๊ะนะครับก็น่าจะมีเป็นโซนใต้หลังคาโซน A กับโซนตลาดนัดลั้นลานะครับก็สามารถย้ายไปตรงนั้นได้นะครับหรือว่าลูกค้าท่าน ไม่แน่ใจว่าในโซน A นะครับกับโซนนี้ลูกค้าไหนน่าจะ
ได้เหรอ เล่นดินฟ้ากาอยากจะไปรบนี่ไงดัด ดัด ดัด
น่าบอกเล่นไม่เป็นมันบอกเล่นไม่เป็นอ่ะ เออ เล่นไม่เป็นนะแม่มันตีไม่ได้เลย
ไม่ต้องแม่เลย กางเกงก็จะไม่
ลมมันแรง
เมื่อกี้เราเห็นเด็กหน้าหมา